ก็ก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากนะครับชื่องานว่า
อืม
Run Forest Run นะครับก็จะเป็นมีลู่วิ่งมาตั้งอยู่กลางสยามแบบนี้ แล้วก็ให้เรามาวิ่งเพื่อเก็บสะสมตัวกิโลเนี่ยไปแลกเป็นต้นไม้
อืม อืม อืม
ซึ่งตัวต้นไม้เนี่ยทางสยามเซ็นเตอร์เขาจะเป็นคนจัดการให้เราหมายความว่าเรามาวิ่งกิโลนึงได้ต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วก็เอาไปปลูกในประเทศเราในกรุงเทพมหานครเพื่อให้อากาศมัน
อืม
มลพิษน้อยลงและอากาศดีขึ้นครับ
อืมอย่างวันนี้เป็นวันเริ่มวันแรกเลยใช่ไหมฮะเออเราก็ประเดิมเลย
ครับ ประเดิมเลยก็บอกตรงอย่างเราเป็นคนไม่ค่อยได้วิ่งมาวิ่งหนึ่งกิโลนี่ก็ได้เรื่องเหมือนกันแต่ว่าผมผมคิดว่าทุกคนไหวถ้ากิโลเดียวนะก็ถ้าว่างๆมาแถวนี้ก็มาวิ่งเล่นดูสักชั่วโมงหนึ่ง
<chuckles> อ่า เออ อืม อืม
อย่างน้อยเราได้ได้เผาผลาญไขมันเผาผลาญแคลอรี่ได้สุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยเรายังได้ช่วยประเทศเราอีกนิดนึงด้วยช่วยโลกเราด้วย
อืม อืมถึงกับหอบไหมครับวันนี้
ขาแข็งเลยครับเดินลงมา
<laughs>
ขานี่ตึงกันหมดเลย
อ่า
ก็อยากจะฝากทุกคนนะใครสนใจก็มากันได้มันมีถึงที่นี่นะครับที่สยามมีถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นก็อยากจะแนะนำให้ยืดกันมาสักหน่อยนึงเดี๋ยวจะตึง
อืม อืม อืมแฟนๆไบร์ทอะครับฝากฝากอีกสักนิดนึงค่ะใครที่อยากมาร่วมกิจกรรมค่ะ
โอ้ไม่รู้จะมีใครร่วมหรือเปล่านะแต่ว่า
เออ
ก็เดี๋ยวจะลองชวนชวนดูถ้าใครสนใจก็มาวิ่งได้นะครับก็จะเป็นกำลังใจให้จะแอบยืนดูอยู่แล้วกัน
<laughs> อ่า อ่า อาไบร์ทถามถึงช่วงนี้แบบรับรับงานหนักมาก
ครับ
เออกี่วันคือมีเจ็ดวันนี้คือรับแบบติดๆเลยเหรอคะ
ก็ก็มันก็ไม่ได้ว่าทำอีเวนต์เจ็ดวันหรอกครับมันก็มีบางวันที่แบบว่าเราเป็นวันหยุดแต่ว่าเราก็ต้องทำธุระเราเช่นไปอัดเพลงไปฟิตเนสไป
อืม อืม
ทำอะไรที่มันต้องทำเป็นธุระของเราอะไรเงี้ยแต่ว่างานก็เยอะไหมก็เยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะจนถึงขั้นไม่มีเวลาทำอะไรอื่นก็ยังได้อยู่
อืม อืม อืมแต่ก็ถือว่าทำงานทุกวันเลย
ก็ถ้าก็ถือว่าทุกวันแต่ว่าไม่ได้หนักมากผมรู้สึกว่าถ่ายละครหนักกว่านี้อีกอันนี้ยังยังโอเคอยู่งานมันไม่ได้แบบว่าเจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเหมือนตอนละครครับมันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อืม อืม อืมยังมีเวลาที่ได้ relax อยู่ใช่ไหมฮะ
ยังมียังมียังมีครับก็ยังมีเวลาได้
เออ
relax อยู่ครับ
อืมด้วยเราเป็นแบบว่าพ่อหนุ่มสายปาร์ตี้อย่างเงี้ยเงี้ยการปาร์ตี้ของเราต้องลดลงไหมอะไรเงี้ย
มันก็ต้องลดลงอยู่แล้วแต่ว่าเราก็คงแบบโอ้จะออกศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์ก็คงไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะต้องดูวันที่
อืม อืม
ที่มันแบบวันต่อไปเราว่างจริงๆหรือว่าต่อไปงานไม่เช้าหรือว่างานชิลๆอะไรเงี้ยเราถึงจะพอได้ไป
อืม
relax อย่างนั้นได้บ้าง
อืม อืมเพื่อนๆแบบมีเครื่องไหมแบบโอ้โหไม่ได้เจอ
ไม่เคืองไม่เคืองเพื่อนๆน่ารักเพื่อนๆเข้าใจเราเขาว่า
เออ
รอวันเราว่างแล้วก็พร้อมจะไปกับเราเสมอแหละว่าไหนที่เราว่าง
อืม อืมแต่เราสู้ไหมแบบเรื่องปาร์ตี้อย่างเงี้ยถ้าสมมติเหนื่อยแค่ไหน
ก็สู้แต่ว่าถ้าแบบถ้าช่วงนั้นโดนทักเรื่องแบบโอ้ผิวไม่ค่อยดีแล้วนะก็ก็ไม่กล้าไปเหมือนกันเออก็มันจะพังกันไปหมดอะไรเงี้ยครับก็ต้องดู
อืม อืม
ดูดูตัวเราเองด้วยว่าเรายังยังยังไปได้อยู่หรือเปล่าสภาพเรายังไหวอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืมมันต้องถึงขั้นต้องต้องพักเลยฮะหรือยังไง
พักอะไรนะครับ
พักปาร์ตี้อย่างเงี้ย
ก็ คือเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้กระหายที่จะไปทุกวันขนาดนั้นหรอกแต่ว่า
เออ
ถ้าแบบมันแบบทำงานติดๆกันสักแปดวันสิบวันเงี้ยมันก็มีความรู้สึกที่แบบเอ้
อืม
สักวันก็จะดีนะอะไรอย่างงี้บ้าง
อืมมาส่งผลต่อสุขภาพบ้างไหมฮะพอ
ผมว่ามันไม่ได้หนัก
งานด้วยปาร์ตี้ด้วย
มันมันไม่ได้หนักมากขนาดนั้นเพราะว่าไอ งานเรามันไม่ได้สาหัสมากแล้วเราปาร์ตี้เราไม่ได้แบบ
อืม
เราไม่เรารู้เรื่องว่าเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นเราก็จะมี limit ของเราว่าเออวันนี้ถึงแค่นี้พอ
อืม
อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้โอ้โหสุดกราฟเหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อืม ผู้จัดการมีปรามไหมครับว่า เฮ้ย เบาลงหน่อยนะ อย่างเงี้ย
ก็คุยกันส่วนมากทั้งผู้จัดการและผู้บริหารก็จะคุยกันกับผมแบบแบบจะเป็น
เออ อืม
feel แบบนั่งคุยกันไม่ไม่ใช่เรียกมาด่าหรือมาห้ามอะไรขนาดนั้นก็แบบมาคุยกันเขาว่าเข้าใจว่าเราวัยนี้แล้วเราอย่างนี้เราก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ยก็แค่ตกลงกันให้ได้ว่าคนละครึ่งทางไหมอะไรเงี้ยครับไม่มีปัญหา
อืม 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 ด้วยความเป็นหนุ่มสาย สายปาร์ตีอย่างเรา อย่างเงี้ย มัน ตัวของงานปาร์ตี อย่างเงี้ย มันเคยกระทบกับงานเราไหมครับไบร์ท
เคยกระทบไหมหรอเอาจริงก็เคยครับแบบว่าที่เราแบบช่วงก่อนหน้านี้ที่รู้สึกว่าเสียงเราแบบพังมากคือ
เออ อืม
มันไม่ได้พังเพราะไปเที่ยวหรอกแต่ว่ามันพักผ่อนน้อยติดกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ละเลยมันไงแบบเฮ้ยฉันยังไหวฉันยังไหวฉันยังไหวจนแบบคอมันเริ่มเขาเรียกว่าอะไรมันมันอักเสบอะอะไรเงี้ยมันร่างกายอ่อนแอภูมิมันต่ำลงทอนซิลอักเสบก็จะขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
ก็จะหลายเรื่องเราก็ต้องก็เรียนรู้แล้วก็
อืม
จัดการกับตัวเองให้ได้หลังจากนี้
เคยมีถึงขั้นเสียงานแบบไปงานไม่ทัน อย่างงี้ไหมครับไบร์ท
ไม่ไม่เคยถึงขั้นแบบเสียงานขนาดนั้นนะครับแต่
เออ อืม
แบบไปสายนิดๆแต่ก็มีบ้างแต่ว่า
อืม
เราก็จะต้องแจ้งให้เขาทราบก่อนเขาจะได้จัดการกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ดีไม่ดีเราก็เรียนรู้ไว้ครับ
อืม ผู้ใหญ่เขาติงไหมครับ ไม่ค่อยติง
คือเขาเราอาจจะบอกเขาตลอดว่าถ้าถ้ามันถ้าเรารู้ว่าเรามาสายแน่ๆเราก็จะบอกเขาไว้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อา
ก็คุยกันได้คุยกันได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้สายแบบโอ้โหนัดแปดมาสิบเอ็ดอะไรขนาดนั้นครับก็นิดๆหน่อย
อืม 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 แต่มันทำให้เรามีวินัยมากขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม
ๆใช่ใช่มันก็ทำให้เราเรียนรู้อะครับว่าอ๋ออย่างนี้ฉันฉันจะแบบประมาทไม่ได้นะว่าเอ้ยเท่านี้ไหวนอนเท่านี้พอแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้ก็ต้อง
อา อืม
จัดการชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็ต้องฝากแบบโหคนรอบข้างช่วยกันดูช่วยกันเตือนผมไม่เคยว่าเลยใครที่ว่าหรือเตือนผมผมก็ถือว่าเขาเตือนเราคือเขารักเราถ้าเขาไม่เตือนเนี่ยสิน่ากลัวเพราะเราก็จะไม่รู้เลยว่าไหนถูกไหนผิดแล้วก็จะ
เออ เออ ๆ ๆ อืม อืม
มั่วไปสุดทางเลย
อืม ไบร์ทช่วงนี้เพราะความเรา ที่เราฮอตมากแบบว่าแฟนคลับก็แบบจับใน จับตาในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักของเราเป็นพิเศษเลย
อ๋อ อ่าครับ
เป็นยังไงช่วงนี้แบบเบื่อไหม ถูก ถูกจ้องถามถึงเรื่องแต่สาวเรื่องความรักอย่างเงี้ย
ก็ก็แม่นะครับถ้าไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสอะไรกับชีวิตขนาดนั้นนะถามมาผมก็ตอบตลอดไม่มีปัญหา
อืม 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 เราเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่เราก็เราบอกตรงอ่ะเราก็บอกเท่าที่ข้อมูลเรารู้อ่ะ
อืม เออ
ก็บอกหมด
อืม แฟนคลับบางคนก็แบบ เออ ไปจับโยงแบบว่าภาพของเรากับสาวนอกวงการไปเที่ยวนู่นนี่นั่นด้วยกัน
อ่าอ่าอ่า
ภาพมันตรงกันสถานที่ตรงกันอย่างเงี้ยพอจะมีเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นผมเห็นทุกอย่างที่ที่ทุกอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือยังไม่เป็นข่าวอะไรผมเป็นคนดูทุกอย่างทุกแอปดูหมดก็จะเห็นทุกอย่างแต่เราก็
เออ อืม อืม อืม
ไม่ได้อะไรไง
เออ แต่เราก็ไปจริง ใช่ไหม ถ้าสมมติไปเนี่ย
เออใช่ก็ไปสิผมไม่รู้ว่าโง่แล้วลงขนาดนั้น
<laughs> เออ
แต่ผมไม่ได้ซีเรียสไงไม่คิดอะไรมากก็ไปก็ไปผมก็ไปได้กับทุกคนอ่ะ
อืม อืม อย่างเวลาไปนั่นไปนี่อย่างเงี้ย เรา กดดันไหมแบบจะมีคนมาถ่ายรูปอย่างเงี้ย
ไม่กดดันไม่กดดันไอ้เรื่องคนมาถ่ายรูปเนี่ยหลายคนจะชอบถามว่ากดดันหรือเปล่ากังวลหรือเปล่าเอาเข้าจริง
อืม
เดินมาขอถ่ายไม่เคยปฏิเสธสักคนเลยในชีวิตเนี้ยถ้าแบบเจอกันบังเอิญเจอข้างนอกที่ไม่ใช่ที่งานเพราะบางที่งานเราแบบ
อืม อืมอืม
ต้องรีบไปตรงนั้นรีบไปตรงนี้อาจจะแบบถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นข้างนอกนอกงานอ่ะไม่เคยปฏิเสธใครเลย
อืม
ถ้าเดินมาขอดีๆให้ถ่ายทุกคนทุกครั้งแบบไม่ว่าจะที่ไหนด้วยนะ
อืม อืม
ที่ไหนจะที่ดีไม่ดีผมให้ถ่ายหมดอะแต่ว่าแค่แบบขอแบบมาขอกันหน่อยอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราเราคนเดียวไม่เป็นไรเราอยู่กับอีกคนนึงเนี่ยแล้วมาแอบถ่ายอะ
อืม เอ อ ๆ ๆ อืม
เราคนสาธารณะอยู่แล้วแต่ว่าอีกคนนึงเขาไม่ใช่ไงเขาจะเสียหายหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากให้เกรงใจคนอื่นดีกว่า
อืม อืม
เพราะว่าเราอ่ะเราขายกินไปแล้วอ่ะความส่วนตัวนึกออกไหม
อืม เออ อืม
เราขายมันกินไปแล้วเราไม่ซีเรียสหรอกแต่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ใช่เหมือนเรา
แสดงเราค่อนข้างห่วงความรู้สึกกับคนที่ไปกับเราที่โดนแบบว่า
ใช่ใช่ใช่อาจจะเป็นแบบไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงอาจจะเป็นเพื่อนของเราที่บางคนเขาแบบ
อืม อา
introvert จัดๆที่แบบไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากให้ใครจับตาอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเขาก็จะก็ต้องเข้าใจคนแบบนี้ด้วยคนแบบคนคนรอบตัวผม
อืม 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 อืมกลัวเขาโดนรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่เขาเขาก็คงโดนอยู่แล้วแหละแต่ว่าเอาให้มันพอดีซึ่งผมว่าเรื่องแค่แบบ
อืม
แบบลุกล้ำนิดหน่อยผมว่ามันพอแบบอารมณ์อร่วยกันได้แต่แบบแอบถ่ายแบบน่าเกลียดน่าเกลียดอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ก็ไม่
อืม
work
อืมเราอยากจะห้ามหรืออยากจะปรามแฟนคลับเรายังไงบ้างครับใน
ไม่ได้อยากปามอะไรเลยแค่เดินมาขอกันดีๆสมมติว่าผมอยู่กับนางสาวเอเงี้ยเดินมาขอขอถ่ายรูปหน่อยนะสาวเอไม่สะดวกถ่ายนางสาวเอก็เดินหลบไปแล้วก็ถ่ายกับผม
อืม อืม อา อืม
เข้าใจไหมครับแต่ว่าไม่ใช่แบบมาเดินดุ่มๆมาถ่ายหรือว่าแอบแอบอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่ารัก
อืมขอดีๆดีกว่า
ขอดีๆไม่เคยให้ไม่ให้เลยให้ทุกครั้ง
<chuckles> เออ
เออ
อาไว้ถามอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนเบนแบบเคยอ่าออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนเนี้ยกำลังดูใจกับคนหนึ่งอยู่
ฮะ ไม่มี
เบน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 กำลังดูใจกับคนหนึ่งเป็น
อ๋อพี่เบน ก็โอ้โหรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
เป็นดีกรีของผู้ประกาศเราเราทราบข่าวเรื่องนี้ไหม
ประกาศแล้วเหรอ
ประกาศแล้วเขาเขาพูดแล้ว <chuckles> อ่าจริงเหรอ
อ๋ออ๋อรู้ผมรู้ รู้อ่ะเอาผมไม่รู้ว่าเขาประกาศแล้วหลอกผมปะเนี่ย
เออจริง
ไม่ใช่ผมเล่าไปหมดแล้วเขายังไม่ประกาศนะ
ไม่เขาเขาเขาให้สัมภาษณ์กับช่องหนึ่งว่าตอนนี้เขากำลังดูใจกับผู้ประกาศคนหนึ่งอยู่
อ๋อ รู้ผมรู้ผมรู้ตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยตอนถ่ายละครแล้ว
จริงเหรอ เออแสดงว่าเขามาปรึกษาเรื่องนี้กับเราเหรอหรือยังไง
ไม่เชิงปรึกษามากผมจำไม่ได้ว่าเขาเล่าหรือเพราะว่าผมไม่ได้ยินมาเหมือนกัน
<chuckles> เอาจริง
แต่ว่ารู้รู้สักพักก็ใหญ่แล้วครับรู้แต่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ถาม
เออจริงเหรอ
detail อะไรเขาเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าก็รู้ว่าแบบบางทีเขาก็มีเรื่องกังวลเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งเราก็ก็รับฟังแล้วก็ พูดเท่าที่พูดได้อะไรเงี้ยเพราะว่าความผู้ประกาศเนี่ยผมว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาหรอกยิ่งกว่ายิ่งกว่าแบบแบบผมอีกนะเพราะว่าเขาต้องอยู่แบบโหทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยน่าจะแบบน่าจะหนัก
อา อืม
เขาพี่เบนก็คงมีช่วงที่แบบ
อืม
รู้สึกว่าไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยได้รับความสนใจอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีปรึกษาบ้างสมัยนั้น
อา อ๋อก็เคยเคยเป็นที่ปรึกษาให้เขาด้วย
เคยคุยกันเคยคุยกันเรื่องนี้ครับหลายคนหลายคนไม่ใช่แค่ผม
อา อืมมันจะทำให้แบบว่าเรือของเราหยุดแล่นไหมครับแบบไบร์ทเบนอย่างเงี้ย <chuckles>
ไม่หรอกนะผมว่าไม่เกี่ยวหรอก
อืม
จริงๆต่อจะมีอะไรออกมาผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวหรอกคนที่เขาชอบก็คือเขาชอบ
อืม
คือความสุขของคนเราบางทีก็แค่เห็นคนนี้คนนี้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้วไม่ว่าสถานะเขาจะคืออะไรก็ตาม
อืม อืม
อย่างนั้นมากกว่าครับ
ไม่ได้เป็นการดับฝันแฟนคลับนู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่ไม่ได้ดับหรอกอืม
เออใครจิ้นก็คือยินดี
ใช่ก็เอาเลยเต็มที่มันแบบมันเป็นความสุขที่เขาได้โดยที่ผมไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยอ่ะผมจะลำบากอะไรไม่เห็นลำบากเลย
อืม อืมแต่เราก็ยินดีกับเขาตลอดใช่ไหม
ยินดียินดีทุกอย่างเลยถ้าเขาถ้าเขาโอเคกันจะดีมาก
อืม อืมอืม <chuckles> โอเคครับไบร์ทขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แสดงว่าเธอเก็บความ